ขาดไม่ได้หรือเปล่าถ้าขาดแล้วคนไทยจะเสียชีวิตทั้งประเทศหรือเปล่า ถ้าอย่างเงี้ยมันต้องคุยเรื่องวิชาการนะครับแล้วก็มานั่งคุยว่าการขึ้นทะเบียนสูตรตำรับเหมาะสมหรือเปล่านะครับหรือว่าการขึ้นทะเบียนจะต้องเอาพฤติกรรมการใช้ยากลุ่มเสี่ยงของอย.กับยากลุ่มเสี่ยงของชาวบ้านในกลุ่มไหน มันต่างกันตรงไหนงั้นตรงนี้ประเด็นกลไกการขึ้นทะเบียนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่ต้องมาถกเถียงกันในวิชาการแล้วสร้างระบบให้ได้นะถามว่าตรงนี้ มีการพยายามทำหรือเปล่าตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษาตั้งแต่สมัยที่เราเรียนจบใหม่ๆมันก็มีพยายามพูดกันมาตลอดแต่มันก็ยังทำไม่สำเร็จบางคนก็บอกไม่มีปัญหาบางคนบอกชาวบ้านใช้ผิดกันเองแต่ผมคิดว่าวิกฤตของสูโดเนี่ยมันจะทำให้สังคมหรือว่าโดยเฉพาะสังคมวิชาชีพเภสัชนะครับซึ่งจับเรื่องยาโดยเฉพาะเนี่ยจะต้องทิ้งไม่ได้แล้วนะครับสถาบันการศึกษาอาจจะต้องมาช่วยด้วยทางคนในพื้นที่ซึ่งอยู่กับการใช้ยาที่มันมีปัญหาก็ต้องมาช่วยกันพอ step มีเรื่องการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยมาถึงกลไกการควบคุมเนี่ยผมคิดว่าระบบรายงานเนี่ยอาจจะต้องปรับแล้วนะครับจากระบบรายงานเดิมที่ว่าภูมิภาคเนี่ยจะต้องรอที่ว่าตัดยอดขึ้นมา แล้วถ้ายอดไหนที่สูงๆเนี่ยจังหวัดค่อยไปตามตรวจสอบซึ่งตรงนั้นเนี่ย มันมีปัญหามาแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นโปรแกรมที่หรือมันเป็นระบบที่สามารถ real time จังหวัดสามารถวิ่งเข้าไปถึงข้อมูลได้เพื่อตรวจสอบเฝ้าระวังได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำอะไรได้เร็วกว่านะครับผมคิดว่าอย่างกรณีของโรงพยาบาลเนี่ยถ้ามันมีตัวเลขจังหวัดอาจจะเข้าไปค้นตั้งแต่ตอนแรกเห็นนัยยะของผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะทำอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้จังหวัดเองก็ต้องมานั่งคุยว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นหน้าที่ของตัวเองที่ต้องเข้าไปตรวจสอบด้วยในยากลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับการค้นถึงข้อมูลการ mapping จังหวัดการ mapping เส้นทางอะไรต่างๆหลายๆพื้นที่ที่เรา ไปตามไอ้ที่มันเกิดเรื่องเนี่ยมันมีการขนส่งข้ามจังหวัดกันแล้วจริงๆถ้า mapping ได้เนี่ยมันอาจจะบอกช่องทางอะไรได้เยอะนะครับจากสั่งจากทางเหนือทางเหนือส่งไปทางใต้อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจ อีกส่วนหนึ่งที่มาสะท้อนคือ เรื่องราคายานะครับราคายาพอบอกว่าซื้อเพราะว่ามันราคาถูกมันก็สะท้อนเรื่องกลไกราคายาแล้วเราไม่เคยมีโครงสร้างราคายาใช่ไหมครับมันก็บอกไม่ได้เพราะว่าร้านขายยาก็บอกโอ้ยอย่างนี้โรงพยาบาลเอาเปรียบเล่นสอบราคาแล้วซื้อราคาถูกไอ้โรงพยาบาลก็บอกว่าในอดีตครั้งหนึ่ง ตัวเองก็เคยซื้อแพงกว่าโรงพยาบาลชุมชนบางคนบอกว่าเคยซื้อแพงกว่าร้านยาพอซื้อน้อยแต่โรงพยาบาลจังหวัดซื้อได้ถูกอะไรต่างๆเพราะเราไม่มีตัวเลขโครงสร้างราคายาที่ชัดเจนมันก็เลยทำให้การซื้อราคายามันแกว่งกันเยอะแล้วมันก็เลยเป็นช่องทางให้ถึงตรงเกิดปัญหาขึ้นมานะอีกส่วนหนึ่งที่พยายามไม่ค่อยมีใครพูดถึงก็คือเรื่องด่านนะครับเรื่องด่านเนี่ยผมคิดว่าทางอย.นะครับท่านผอ.ท่านไม่ได้มาใช่ไหมท่านคงมีติดภารกิจที่ไม่สามารถจะกล้ามาได้เนี่ยนะครับท่าน หลุดจากว่ากล้าคือท่านก็คงจะต้องหันมาให้น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับว่าจะต้องเล่นยังไงเพราะไม่งั้นเนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์มันมาทางด่านแล้วถ้าเราให้สกัดแล้วเราจุดกฎหมายมันก็มีช่องโหว่เยอะคือถ้าไม่ช่วยกันคิดเนี่ยนะครับมัน มันก็ต้อง เจอปัญหาอย่างนี้นะฮะแต่เราเข้าใจว่าทางท่านก็คงพยายามช่วยกันคิดแต่ว่า ศักยภาพความคิดอาจจะได้ไม่เต็มที่เราก็ช่วยกันเติมกันนะครับตอนนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่าจะต้องมาทำก็คือเรื่องการบริหารเวชภัณฑ์นะครับอย่างที่ทางเมื่อเช้าอาจารย์วรรณาอาจารย์ตู่นะที่ประทินก็สะท้อนให้เห็นภาพว่าตอนหลังๆเนี่ยแล้วเคสพวกนี้เป็นเคสที่จริงเพราะว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อยู่ในเขตดังๆเนี่ยพอไปสอบสวนแล้วเนี่ยปรากฏว่า หลักฐานเรื่อง บริหารเวชภัณฑ์นี้เละมากคือหลักฐานในการเบิกจ่ายแบบระเบียบพัสดุในครบถ้วนแต่การเอายาออกจากคลังการ ไว้ใจการตรวจรับโดยที่ไม่มีของเนี่ย คือรั่วหมดเลยนะครับในรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาเราจบมารับราชการเนี่ยจะมีการรุ่นพี่ๆเขาจะติวให้กระทรวงก็จะติวให้ติวระเบียบพัสดุอย่างดีเลยติวแม้กระทั่งแบบฟอร์มรายงานต่างๆการจัดแผนจัดซื้อแต่รุ่นหลังๆเนี่ยมันไม่มีทำตรงนี้ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างโรงพยาบาลที่มีข่าวเนี่ยพอตอนแรกเขาไม่คิดว่าเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยพอมีเรื่องว่ายาขายยาทุกคนก็ปริ้นเอกสารออกมา HOS SP ปริ้นออกมากันใหญ่เลยแล้วเซ็นชื่อก็ใช้กลายเป็นไม่ใช่ e-licensing นะกลายเป็น e-license e-license กันตามใหญ่เลยนะครับเซ็นกันแล้วคนที่เซ็นก็ไม่รู้ว่าเซ็นมีของหรือเปล่าพอตอนหลังพอรู้ว่าเป็นเรื่องยาเสพติดตอนนี้ก็เริ่มขนหัวลุกกันนะครับแต่มันก็สะท้อนว่าระบบบริหารเวชภัณฑ์เนี่ยมัน ก็กลวงพอสมควรนะครับตอนนี้ ที่ทางชมรมก็ คุยกันแล้วนะครับว่าชวนสสพทชวนวควททางชมรมทางคคสคงจะมาจัดการความรู้กับเรื่องการบริหารเวชภัณฑ์โดยเอาไอ้โจทย์ที่อย่างนี้แหละครับโจทย์ที่มันเจอผิดอะไรทำผิดเอาของมาก่อนตรวจรับไม่มีของเอาพวกนี้มาเป็นบทเรียนนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วไอ้ข้อมูลของเรื่องยาสารเสพติดเนี่ยทางอย.ก็มีกระบวนการมีการศึกษาวิจัยพอสมควรนะครับแต่นี้บทลงโทษของทางที่ผ่านมาเนี่ยพอเจอโรงงานไหนที่ทำไม่ถูกต้องเนี่ย จะใช้วิธีการลดโควต้าในการที่ได้ยอดไปทำที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็มองว่าโอ้ถ้าลดโควต้าเนี่ยมัน คือเรารู้สึกว่ามันทำผิดขนาดนั้นเนี่ยมันควรจะเอาไม้เรียวหวดก้นนะไม่ใช่หยิกใช่ไหมครับเรารู้สึกมันไม่สะใจของพวกเราแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่พอลดโควต้ามันเหมือนกับไม่ได้แก้ปัญหาตรงนั้นหรือเปล่านะฮะอันนี้อาจจะเป็นโจทย์ที่เรารู้สึกว่าปัญหาการลงโทษการจัดการกับไอ้โรงงานที่ขึ้นแบล็คลิสต์เนี่ยอาจจะต้องชัดเจน ตอนนี้ในส่วนของสภาวิชาชีพนี้ก็คงลำบากใจที่จะพูดแต่ว่าเราก็ไหนไหนก็ไม่เจอสิ่งที่ลำบากมาเยอะก็ขอพูดซะหน่อยนะครับผมคิดว่าสภาเองก็คงมีความต้องมีความชัดเจนที่จะต้องจัดการคนผิดซึ่งเมื่อวานเห็นบอก20 เคสเข้ามาแล้วนะแต่ว่ามันก็คงไม่ได้ดังใจจากกองเชียร์บอกว่าทำไมสภาไม่ลงมาอะไรยังไงเนี่ยนะก็ตรงนี้ก็คงจะต้อง ไปช่วยกันทำงานในสภากันต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าสภาจะต้องมา มาตอบคำถามสังคมหรือต้องพยายามสร้างบรรทัดฐานอย่างเช่นประเด็นบางอย่างที่มันก้ำกึ่งระหว่างจริยธรรมครับอย่างกรณีอย่างใช้ชื่อโรงพยาบาลไปซื้อยาอย่างซึ่งมันก็มีการถกเถียงกันเยอะว่าบางคนก็บอกมันไม่ผิดกฎหมายบางคนบอกมันผิดวินัยนี่ใช่ไหมครับใช้ผลประโยชน์หน้าที่ราชการไปทำอย่างนั้นบางคนบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นเขาช่วย คือมันถกเถียงกันเยอะแล้วก็มีเรื่องที่เถียงกันเนี่ยผมคิดว่าสภาอาจจะต้องมาคุยประเด็นลักษณะอย่างนี้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่าถ้าสภาคิดว่าการทำอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดก็ประกาศเลยว่าสภาเราชื่นชมเภสัชกรที่ทำอย่างนั้นและขอสนับสนุนให้ทำอย่างนั้นต่อไปก็พูดไปเลยแต่ผมคิดว่ามันต้องมาชัดเจนเนาะแต่ก็เข้าใจว่าประเด็นนี้ยังไม่ได้เข้าคุยในสภาแต่อาจจะต้องฝากมีอาจารย์เฉลิมศรีอาจารย์วิรัตพี่ชองมาเนี่ยผมว่าอาจจะต้องมายกประเด็นตรงนี้คือทำให้มันชัดเจนเพราะไม่งั้นเนี่ยน้องๆที่อยู่ข้างนอกเนี่ย น้องๆที่อยู่ข้างนอกบางคนซึ่งเขาไม่เข้าใจซึ่งมันเรื่องคำว่าจริยธรรมจรรยาบรรณเนี่ยบางคน มันมองไม่เท่ากันเราทำเคสสอบสวนเรา
ก็จะเริ่มต้นจากเรื่องที่ท่านอาจจะคาดไม่ถึงนะครับ คือ อาจารย์คุณหมออุดมศิลป์ศรีแสงนามเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่า อาจารย์รู้ไหมว่าทอมกับเจอรี่ที่มันวิ่งไล่ชีสเนี่ย มันไล่ชีสเนี่ยหนูมันกินชอบกินชีสจริงหรือเปล่า นะครับ ก็มีคนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจัดรายการทีวีเนี่ยน้องเป็นสื่อสารมวลชนไม่ทราบเรื่องนี้ป่ะนะก็ไปชวนไอ้ผู้สร้างหนังทอมเจอรี่นะครับ มาแล้วบอกว่าคุณเคยศึกษาวิจัยจริงไหมว่าไอ้หนูนี่มันชอบกินชีสไอ้นั่นบอกศึกษามาก่อนจะมาทำหนังปรากฏมันไปเอานักวิทยาศาสตร์มานะครับ ศึกษามา10 เรื่องแล้วหนูก็อยากกินชีสเลย ผมฟังดูแล้ว เราเนี่ยตกอยู่ในอำนาจสื่อสารมวลชนหรือเปล่า บริษัทเหล้านะครับ น้องธีระเขาทำงานเรื่องเหล้าเขาเพิ่งไป ศรีลังกาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่ามันมีวาทกรรมอันนึงเลยนะครับ ก็คือว่า จริงๆแล้วกินเหล้าเนี่ยไม่ได้ทำให้มีความสุขหรอกครับ แต่เพราะความสนุกอะ สนุกมากๆมันเลยอยากกินเหล้า แต่เขาไปโฆษณาว่ากินเหล้าแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราตกอยู่ในกระแสของสื่อสารมวลชน ข้อมูลข่าวสาร นะครับ ซึ่งน้องที่เขานั่งอยู่ตัวเล็กๆเนี่ยมีอำนาจมีพลังมาก นะครับมีพลังอย่างมหาศาลเลยนะครับ คนถึงต้องซื้อสื่อไงครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับไอ้หนังเรื่องนี้ใครเป็นผู้กำกับผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่กำกับการแสดงมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับจะไปไงต่อ แต่มันมีผู้ที่รับผลกระทบนะครับ ก็คือเภสัชกร พวกท่านเลยมานั่งอยู่ในห้องนี้ไม่งั้นท่านไม่มาเป็นงั้นเปล่าครับ เพราะส่วนใหญ่ประชุมบ่าย 3ก็กลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวพ้องยิ่งถ้าเชิญมานะฮะไกลๆนะฮะแล้วก็ต้องรีบกลับบ้าน แต่วันนี้พี่สมพรยังนั่งอยู่เลยนะฮะที่ศรีสะเกษพอเมื่อเช้าผมเล่าว่าชาวบ้านที่ศรีสะเกษเนี่ยโดน
พรุ่งนี้มีประชุมต่อ
บุรีรัมย์นะครับ นานๆเข้านะฮะอัลไซเมอร์ก็เริ่มมา อันนี้เป็นสัญญาณ ทีนี้อาจารย์จิรพรบอกว่า เอาแบบสรุปนะครับก็คือว่าวคบทเนี่ยคือวิทยาลัยคุ้มครองผู้บริโภค นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านประพลก็กล่าวว่าเป็นวิทยาลัยทางสาธารณสุขอะไรเนี่ยนะแม้แต่ชื่อเนี่ยนะเรายังทำให้คนสับสนได้เพราะมันยาวแม้แต่วคบทอาจารย์จิรพรก็ถามไอ้ททหารตัวหลังมันคืออะไร แห่งประเทศไทยครับนะครับก็คือวิทยาลัยการคุ้มครองตกคำว่าการก็ไม่ได้นะครับพานุโชติต้องคอยทักอยู่และนี่คือภาษานะครับวิทยาลัยการคุ้มครองผู้บริโภคด้านยาและสุขภาพมันมาตรงนี้เพราะงี้ครับ สี่ทุ่มแล้วผมจะกลับบ้าน เภสัชกรจิระโทรมาผมบอกว่าเฮ้ยจะกลับบ้านแล้วคุยกับแกยังไม่ได้กลับบ้านจนถึง5 ทุ่มครับแกบอกว่าทำไมเงียบเหลือเกินนะครับที่เชียงใหม่ที่ลำพูนนี่น้องๆนั่งกันไม่ติดเลยนะครับแกก็บ่นมาบอกว่าพวกเราเนี่ยจะทำอะไรกันบ้างไหมผมบอกจะให้ผมไปทำอะไรได้วิทยาลัยการคุ้มครองพวกด้านยาและสุขภาพเขาทำให้มีหน้าที่ทำเรื่องความรู้ครับ เขาไม่ได้ให้ผมไปเคลื่อนไหวสังคม นะครับให้ผมไปทะเลาะกับรัฐมนตรีซึ่งมีชื่อเหมือนกับผมทั้งรัฐมนตรีก่อนและรัฐมนตรีหลังนะครับเวลาเรียกแล้วผมก็สะดุ้งนะฮะวิทยาวิทยากันอยู่นั่นแหละนะครับ นี่ก็คือ ที่เริ่มส่วนหนึ่งนะคือ คุณจิระก็บอกมาผมก็บอกว่าเดี๋ยวนะรอดูซิถ้า โรงพยาบาลแห่งไหนร้องไม่ผิดจริงนะฮะ ผมพร้อมลงไปเลยนะครับว่าต้องปกป้องคนดีถ้าเขาต่อสู้นะครับแล้วเขาโดนกลั่นแกล้งโดนรังแกอันนี้ก็เรียนจิระไปตอนนั้นแต่มันยังคลุมเครือมากนะว่าเป็นยังไงอย่างประเด็นที่พวกเราถกกันเนี่ยนะ ซื้อยาสวมสิทธิ์เนี่ยผมว่าประเด็นนี้ประเด็นใหญ่นะฮะเราต้องถกกันให้ตกนะพานุโชติพูดดีว่าประกาศไปเลยดีไหมทำอย่างนี้ผิดไม่ผิดผมยังหนักใจไปถึงขนาดว่าวันนี้คนขโมยยาเนี่ยโทษจะอยู่แค่ไหนขโมย2เม็ดต่างไหมกับขโมย 2,000 เม็ดขโมยยาชนิดหนึ่งต่างกันไหมกับขโมยยาอีกชนิดหนึ่งในทางจรรยาบรรณนะ กรรมการจรรยาบรรณอาจารย์วรรณาไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการร้องเรียนมาที่สภาเราจะตัดสินยังไงครับ วันนี้เรากำลังจะผ่านเข้าใจว่าผ่านแล้วใช่ไหมอาจารย์ข้อบังคับ ว่าด้วยการพักใช้เพื่อถอนอนุญาต นะครับผ่านในกรรมการกฎหมายส่งให้วิชาสภานะเพราะว่าการตัดสินโดยใช้วินิจฉัยบุคคลเนี่ยไม่ดีเท่าการมีกรอบนะครับแต่มีกรอบแล้วก็ต้องมีวินิจฉัยเพิ่มเหมือนกันแต่ต้องลดให้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคือข้อวินิจฉัยที่พานุโชติได้ตั้งโจทย์ไว้แล้วว่าจะทำอย่างไรซึ่งทั้งหมดนี้นี่เฉพาะเรื่องหนึ่งนะก็ต้องไปย้อนกลับไปทำเรื่องต้นก่อนคือทำความรู้ ถ้าเราไม่ทำความรู้นะเดี๋ยวเราผิดหมดเลยครับเดี๋ยวเราจะเสนอวิธีการ108,000ประการเพื่อแก้ปัญหาครับแต่มันไม่ใช่วิธีการที่แท้จริงนะฮะผมคิดว่าวันนี้เราได้เห็นตัวอย่างที่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งเภสัชกรประพลนะผมถามว่าวันนี้เป็นโอกาสเภสัชกรประพลมากเลยนะฮะคนจะไม่รู้จักเภสัชกรประพลเลย ในอดีตที่ผ่านมากองนี้เหมือนกองปิดทองหลังพระครับ ไม่รู้อยู่ที่ไหนวันนี้ออกทีวีทุกวัน นะครับ รู้จักแล้วนะครับเมื่อกี้พานุโชติบอกพี่แขกใช่ไหมฮะ พี่แขว่านะฮะชื่อเล่น เภสัชกรอย่างนี้มีอยู่ครับ ทำงานอยู่ในที่เงียบๆอีกหลายคน นะครับเอาออกมาให้สังคมเห็นนะครับว่าสองกองนี้นะกองยากับกองวัตถุเสพติดกองยาเสพติด ยังเป็นเรื่องสำคัญซ่อนอยู่นะฮะปี 50 เกิดเหตุการณ์แล้วเงียบมาจน 54 เป็นเพราะว่าพวกเราไปทะเลาะกันเรื่องการเมือง 50 51 52 53 บอกไม่ทราบคนมาเลยสูบเลือดสูบเนื้อจากยาเสพติดกันไปไม่ทราบกันนะฮะ